สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ อยู่ที่มหาสารคามเด้อพี่น้อง อยู่นี่นะคะขามเรียง นี่เป็นเตยล่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ลองพามาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ คนยังเยอะอยู่เลยนะคะ อันนี้ทีมงานไลฟ์สดเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็ม เป็นจังไหนได้ยินบ่ ตาแดงจึ้งขึ้น
นอนบ่หลับ
นั่นบ่หลับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
หุย อ่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเสี่ยเสี่ยเสี่ยเอ็มบอก
เสียงดีอีหลี
เป็นไงแม่เป็นไง
เสียงดีมาก
เสียงดีดีมากไผเป็นพิเศษบ่มื้อนี้
พิเศษทั้งทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยบ่เสียงดี
เสียงดี
ดนตรีก็ดีเนาะ
แม่ว่าจะเล่น
แม่แม่อยู่บ้านไหนนี่
แม่อยู่บ้านขามเรียง
บ้านคำเรียงนี่บอกโอ้ยมาตั้งแต่พุ่นจนนี่ดิ อ่าโถ บ่ง่วงนอนบ่ <laughs> สุดยอดสุดยอดเออที่อุปกรณ์ครบ
เสียงดี
เสียงดีเสียงดีเนาะแม่เนาะ
น้องก้อย
เออ
น้องก้อยแล้วก็เคยไป
เป็นยังไงแม่
เฮียนแม่
ผู้ใดเป็นหยังผู้ใดเป็นหยัง
แม่นี่แหละเป็น
ไปจังไหนมวนบ่มวนบ่ไปจังไหนค่ะ
อยู่
พ่อได้อยู่เนาะ
พ่อได้จ้างมาอีกอยู่
เด้โอ้ยคือเห็นเต้นสุนันวันไหวแท้
ดีเครื่องเสียงดี
เครื่องเสียงดี
พี่นายจ้าง
พี่ทีมาไหมพี่ที
เสียงดีเสียงดีพี่ไหนจ้างหนังไป นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ข้างหลังนะคะหลังเต้ยลา โอ้คนยังหลายเลยพี่น้องเบิ่งคุณอ่ะ คนยังเยอะนี้นี่แบบว่าเริ่มทยอยกลับแล้วเนาะเจ้หมูหันกล่องมา สุดยอดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สนุกมาก
สนุกมากค่ะ บายบายนี่สอดแจ้งสอดแจ้ง คุณอาเบิ้งพากันเก็บขวดเก็บหยังไว้ให้เรียบร้อย สุดยอดนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นจังไดม่วนบ่ ได้บ่ได้บ่ได้อยู่เนาะ
เอามอนให้บ่ได้ผมตาย
<laughs> ไปหาเอายังทันอยู่ยังทันอยู่
นั่นเนี่ย
เด้ยังทันอยู่
มาแม่เขาวุ่นวายเขาเมืองหมดแล้ว ตั้งกันเลย
<laughs> พี่ได้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น้องๆหลายค่ะพี่น้อง น้องๆเยอะเลยวันนี้ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะโอ้สุดยอดนะคะ มวนหลายพี่น้องพากันโยกอยู่สัน
ถ่ายรูปเดี๋ยวเขาว่าเป็นอัลบั้ม
อันนี้ทีมงานนะคะ ในทีมงานไลฟ์สดเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม เป็นเด็กคือว่าสับสวิตจนนิ่งไปเลยเนาะ
เฮ้ยหยอกเสือ
<laughs> อยากซื่อๆเหมือนมา
แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอ
อันนี้อันนี้เบียร์ ปึ๊บ
รุ่นเอ็มบอกเดี๋ยวพี่ขับให้
<laughs> ป้าป๋าได้นอนไหมเนี่ยป้าป๋าป้าป๋า
โอ้ นี่ยัง
ได้นอนบอ
บัว นอนบ่ได้ไม่ได้คนตาหัก
บุ้ย
ปีปี
หนาว ดาวนี่ เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะคะมึงทีมไหลสดมาขึ้นสอดแจงคัก
แม่ตัวนี้เสียเสียใช่ไหม อันนี้เสียใช่ไหม
อืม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 
การเล่น
บ่หนาวติมื้อนี้ บ่ ทางเวทีเพิ่นก็ทำการเก็บของเก็บหยังเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
บริจาคด้วยครับ
พูดนะ ไม่หยังโอ้เสียบ่ จังซั่นล่ะเนาะ ของก็หลาย อันนี้ก็เพิ่นก็กำลังเก็บของอันนี้เก็บน้องเดี๋ยวจับใส่น้องนั่น นี่เป็นกำลังใจให้ทีมไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวนี่แหละ งานหน้าเพิ่นก็จะไปไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ ทีมเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะคะ แล้วก็มีน้องดาวนี่ ช่วยแล้วก็เนี่ยค่ะ
ไปตามนอนไหน
น้องจากไทยรถแห่มา
เอาไปล่ำบอกไม่เดี๋ยวยังไปพร้อมกันแล้วกันอ่ะ ผมไปครับไปล่ำด้วยกัน จะได้ครับ ครับไปโคราช จะได้ครับตามกันนะนะ มันจะโมเหงา
เพิ่งสายตาเป็นตะไวบ่ละป๋ามึงนี่
ไหวบ่เข้าไปทางไหว ผมแล่นผ่านสตึกแล้ว
อืม
เออ ไปเส้นอะไรถูกต้องที่สุดแล้ว ถูกต้องแล้ว อย่าพลาดหลงเด้ แมน ทางนี้ชั่วสุด สองหนึ่งเก้า
อุ๊ย <laughs>
โอ้ยจะตาสอดแก่ก็ดีว่ะ วันนี้แข็งโป๊กอ่ะ
เล็กน้อยน่ารักพุ่นว่า <laughs> เพิ่นเต้นม่วนพากันเต้นมาซั่น นี่พี่น้อง อันนี้เป็น เพิ่นก็กำลังกวาด อ่าเก็บขยะนั่นนี่ เก็บพร้อมกันนี่แหละค่ะกับพวก คอนวอยเพิ่นก็ทำการเก็บอ่า เวทีค่ะ เก็บฉากเอาฉากลงแล้วพี่น้อง แล้วก็งานต่อไปเพิ่นก็สิไปพุ่นล่ะค่ะศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษผู้ใดอยู่ไกล ศรีสะเกษก็เดินทางไปให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจโมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ้หมู เจ โอ ทู Official นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ